อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ
แทมตะละลำแทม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 แท
แทมทะละแลมแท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 ม
ม
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่
ช่องคิดดีทีวีค่ะ
วันนี้นะครับมาพบกับพ่อกรและ
แม่มายค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับแม่มายครับ
วันนี้นะคะเรามีของดีของเด็ดของที่เด็กๆอยากได้มารีวิวแล้วก็จะแจก2รางวัลค่ะ
ใช่ครับซึ่งนั่นมันหนีไม่พ้นนะฮะของที่น้องๆผู้ชายตามหานั่นก็คือสปินเตอร์ สปินเกอร์ สปินเนอร์อ่ะถูกแล้ว
เอาถูกแล้ว
<laughs> ซึ่งก็เป็นตัวนี้นะฮะ
อื
เรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยกำลังตามหากันเยอะแยะมากมายครับอันนี้ต้องบอกกันก่อนว่าเพิ่งไปดูข้อมูลมาเมื่อกี้ถ้ามีคำว่า
ม ว่า
hand spinner อย่างนี้นะฮะ
ใช่
เป็นของปลอม
ของปลอม
made in China ด้วย
ใช่ มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสปินเนอร์ราคาถูกแล้วกัน
ใช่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 อันนี้เราก็ซื้อมาประมาณ100 100 120อย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสปินเนอร์ราคาถูกที่แบบเฮ้ยพอจะเล่นได้
มันแล้วแต่เมคิดเลยครับ ใช่ใช่อ่ะเราลองแกะออกมาดูครับนี่โอ้โหสปินเนอร์มันคือความเจ๋งของสปินเนอร์เนี่ยก็คือว่ามันลื่นฮะหมุนทีเดียวโอ้โหมันอยู่ได้ทั้งชาติอ่ะ
ใช่ คืออันเนี้ยสำหรับใครที่มีงบน้อยๆนะคะนี่เป็น
ใช่
hand spinner คือเราไม่ต้องเอาของแท้ก่อนก็ได้เนาะ
ใช่
<laughs> ตอนนี้
ขนาดมันเป็นของเลียนแบบเงี้ยครับมันก็หมุนได้แบบ
มันก็นานอยู่นะ
เจ๋งอ่ะ เออนานอ่ะนี่ นี่ <laughs> นี่ฮะเฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห เทพอ่ะ โอ้โหเห็นไหมมันคล้ายๆแบบเป็น
ใช่
item ของนินจาที่แบบปาหัวอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเขาเรียกว่าดาวกระจายอ่ะ
ใช่ไหนขอลองปาหัวแม่มายก่อนได้ไหม
ปาหัวตัวเองก่อนดีไหม
<laughs> เฮ้ยมันเจ๋งอะมันเจ๋งอะไหนลองแกะมาสักอันดิเออเรามาเล่นแบบฟาดฟันกันและตอนนี้เนี่ยแม่มายก็แกะออกมาแล้วนะครับนี่อ่ะลองหมุนดูโอ้โหเห็นไหมคือมันฟินจริงนะ มันหมุนได้แบบเออ
มันนานอ่ะ
มันหมุนนานอะอ่ะไหนเราลองมาเล่นแบบเทพๆคือบอกว่าเราโยนกันใช่ไหมคือพอเราหมุนปั๊บโยนกันเนี่ยแม่มายรับของพ่อกรพ่อกรรับของแม่มาย
หากว่าโดนหน้าแล้วเลือดอาบขึ้นมา
ก็ไม่ต้องถามครับไปโรงพยาบาลครับ <laughs> อ่ะลองดูลองดูเออมันต้องเล่นเทพๆอย่างนี้นี่เป็นปะเนี่ย1
เดี๋ยว หนึ่ง
2 3เอา1 2 3
ไหนอ่ะเดี๋ยวดิ
<laughs> กลัวนี่หว่า1 2 3อ่ะโยน <laughs> ล้มเลิกความตั้งใจดีกว่าไหม อย่างนี้เห็นไหมโห spinner เล่นอย่างนี้ดีกว่าเล่นแบบเอาให้มันพังไปเลยไหนๆมันก็
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเอาไว้แจกเด็ก
อ๋อคือเราอยากจะบอกว่าที่เราแจกน้องๆวันนี้ครับก็คือไอ้ที่เราแกะนี่แหละ
ใช่คืออันเนี้ยมันก็ราคาไม่สูงหรอกเนาะผู้กรแค่อันละ 100แต่เราก็อยากแจกไง
ใช่ ใช่
<laughs> อยากแจกแต่เราสัญญาแน่นอนค่ะว่าเร็วๆนี้เราจะเอาอันเทพๆมาแจกแน่นอ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามและกด
น
Subscribe ในช่องนี้นะครับคือสปินเนอร์นะฮะตัวฟินๆตัวนี้โอ้โห ว้าว นี่คือสปินเนอร์ของข้าเฮ้ย
เฮ้ยมันเหมือนจานบินเลยเนาะ
มันเหมือนคล้ายๆแบบจานบินอะนี่ เอาละครับต่อไปนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาเล่นเกมแจกสปินเนอร์แล้ว
ใช่
เกมของเราง่ายๆครับแค่อยากจะถามว่าตอนนี้มันมีอยู่3สี
ว่า ใช่
มีสีเหลือง
สีเขียว
สีขาวนะครับคำถามก็คือว่า
ขาว ว่า
น้องดีเจชอบสีอะไรมากที่สุด <laughs>
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาง่ายๆอย่างนี้ครับเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ใครตอบถูกก็รับไปเลยคนละ1อัน
นะครับ ใช่ครับ คนละในงานนะครับสปินเนอร์เราจะส่งไปให้ถึงบ้านแน่นอนนะครับไปตอบในไหนครับแม่มายครับ
ก็เข้าไปตอบที่ Facebook Fanpage ของเรานั่นเองนะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
ถูกต้องครับประกาศผลทุกๆวันพฤหัสนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าลืมทานเข้ามานะครับสปินเนอร์พวกนี้รอพวกเราอยู่
เย้
เอาละครับในวันนี้เราสองคนต้องขอลาน้องๆทุกคนไปเตรียมตัวเล่นเจ้าสปินเนอร์ให้เทพก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีนะครับเราจะมีของมาแจกเรื่อยๆอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
เอาวันนี้เราสองคนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย